สวัสดีครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา คณะของผู้ว่าราชการนครหลวงเวียงจันทน์ก็ได้เข้าพบกับคณะของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เพื่อที่จะปรึกษาหารือด้านความร่วมมือระหว่างกัน ของกรุงเทพมหานครกับนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ โดยการพบกันในครั้งนี้ก็เกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานครประเทศไทย การพบปะกันครั้งนี้ก็ได้มีการแลกเปลี่ยนกันอยู่ สาม ประเด็นได้แก่ การศึกษาสาธารณสุขและการท่องเที่ยว นอกจากนี้ยังได้หารือเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายละเอียดโครงการภายใต้บทบันทึกการร่วมมือระหว่างสองฝ่ายที่ได้ลงนามในปี สองพันแปด ด้านการศึกษาทั้งสองฝ่ายได้แลกเปลี่ยนเกี่ยวกับการสอนของบุคลากรของทั้งสองนครหลวง ความริเริ่มโครงการแลกเปลี่ยนนักเรียนในสังคมของสองฝ่าย และการนำเทคโนโลยีเข้ามาเพิ่มประสิทธิภาพด้านการเรียนการสอนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-learning ด้านสาธารณสุข ได้แลกเปลี่ยนความรู้ด้านการปฏิบัติที่ดีที่สุด ด้าน telemedicine ผ่านการนำมาใช้ในแอปพลิเคชัน และการร่วมมือด้านการแพทย์กับโรงพยาบาลวชิระ และการบริหารจัดการเมือง City Lab กับมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช โดยมีการจัดตั้งแผนการฝึกซ้อม Tabletop Exercise ผ่านวิดีโอทางไกล ระหว่างบุคลากรทางการแพทย์ของทั้งสองนคร เพื่อให้มีทักษะและความพร้อมในการปฏิบัติงาน ด้านการท่องเที่ยว การร่วมมือการท่องเที่ยวด้านประวัติศาสตร์ และนวัตกรรมระหว่างนครหลวงเวียงจันทน์และกรุงเทพมหานคร โดยได้แลกเปลี่ยนแนวทางการส่งเสริมเศรษฐกิจกลางคืนหรือว่า Midnight Economy เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเติบโตของธุรกิจกลางคืน และการส่งเสริมเศรษฐกิจในตัวเมืองเช่น การจัดสรรพื้นที่ในตัวเมืองเพื่อขายสินค้าหรือการยกระดับอาหารขายตามริมทาง ในการดึงดูดนักท่องเที่ยวชาติอื่นเข้ามา ครับ หลังจากข่าวนี้เราก็ไปฟังความคิดเห็นของชาวลาวบางส่วนกันครับ พวกเขาจะมีมุมมองความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง คนแรกนี้ได้มาบอกเอาไว้ว่า ที่ผ่านมาก็มีนักวิชาการของลาว โดยการช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญขององค์การต่างประเทศ ได้ให้ทุนไปฝึกอบรมพัฒนาด้านต่างๆ แต่ภายหลังกลับมาไม่มีอะไรเลย จนถึงปัจจุบัน ต่อมาครับ ไปดูบ้านเมืองเขาแล้วเห็นอะไรดีอะไรงามก็ควรเอามาพัฒนานครหลวงเวียงจันทน์ให้สมเป็นเมืองเอกของลาวหน่อยนะท่าน แล้วก็มีคนมาตอบใต้ความคิดเห็นนี้ว่า อย่าหวังเลย ดูแค่ตำแหน่งที่ได้มาก็แตกต่างกันแล้วกับเขา ต่อมาครับ ท่านเห็นหรือไม่ถนนหนทางบ้านเมืองเขา ต่อมาครับ ดูแล้วก็เหมือนคนละเกรด เกรดบ้านเขาเหมือนหมอนทอง เกรดบ้านเรา หมอนหมอง ต่อมาครับ รัฐควรส่งนักเรียนลาวไปเรียนกับไทยในสาขาอาชีพที่จำเป็น เพื่อนำมาพัฒนาบ้านเมืองเรา ต่อมาครับ แลกเปลี่ยนบทเรียนแล้วก็ขอเสนอ แลกเปลี่ยนตัวผู้ว่าซึ่งกันและกันได้หรือไม่ ต่อมาครับ แก้อัตราแลกเปลี่ยนก่อนดีไหมท่าน ต่อมาครับ ท่านคงจะชื่นชมถนนหนทางในกรุงเทพมหานครนะ ต่อมาครับ ชอบอาจารย์ชัชชาติมาก ชอบการทำงานของท่าน ผู้ว่าที่แข็งแกร่งของกรุงเทพมหานครไทย ต่อมาครับ ควรจะหารืออย่างอื่นที่ทำให้ประชาชนเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้ชีวิตดีขึ้น ท่านเอ๋ย ต่อมาครับ แลกเปลี่ยนเรื่องเศรษฐกิจหน่อยท่านเอ๋ย ต่อมาครับ เอาตาไปด้วยท่าน ไปดูบ้านเมืองเขาเป็นยังไง ต่อมาครับ ไม่อยากพูดสามปีมานี้ ไฟแดงก็เสียบ่อย ทางในเมืองก็วางท่อระบายน้ำเล็กๆ แถมไม่มีที่ออกอีก จรรยาบรรณไม่มีสักนิด แถมถามใครก็ไม่รู้อีกว่าใครรับผิดชอบ ต่อมาครับ เปลี่ยนกันเลยเถอะ เอาผู้ว่ามาอยู่ลาว เจ้านครหลวงไปไทย ฮ่าฮ่าฮ่า ต่อมาครับ ชัชชาติไม่มาคุมนครหลวงแทนหรือ ต่อมาครับ ไปดูบ้านเขาแล้วเอามาใช้กับบ้านเราหน่อยท่านเอ๋ย โดยเฉพาะถนนหนทาง ให้ชัชชาติพาขี่รถดูสักหนึ่งรอบ ดูว่าบ้านเมืองเขาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็กลับมาดูบ้านของตัวเอง ต่อมาครับ สาธุยังมีตำแหน่งอื่นอีก ควรจะไปดูบ้าง คิดอะไรไม่ออก ก็ลองปรึกษาเขาดู ต่อมาครับ ควรทำตั้งนานแล้ว คนลาวคนไทยพูดกันรู้เรื่อง โดยไม่ต้องแปล อย่าหวังพึ่งแต่จีนกับเวียดนาม ต่อมาครับ เห็นถนนหนทางความเจริญรุ่งเรืองของบ้านพี่เมืองน้อง ประเทศไทยแล้วควรคิดเอาแบบอย่าง ต่อมาครับ จะแก้อะไรก็รีบแก้ท่านเอ๋ย ประชาชนลำบากมาพอแล้ว ต่อมาครับ เอาผู้ว่าเขามาแล้วเอาของนครหลวงไป เปลี่ยนกัน ต่อมาครับ ทำไม่ได้เหมือนเขาหรอก ถึงจะแลกเปลี่ยนมา ต่อมาครับ จนปัญญาพาประเทศลงเหว ต่อมาครับ ก่อนที่จะไปเน้นเทคโนโลยีรบกวน ดูครูสัญญาจ้างครูอาสาสมัครให้ทั่วถึงก่อนดีไหม ต่อมาครับ ดีแล้วจะได้ถอดถอนบทเรียน ทฤษฎีการบริหารเพื่อมาพัฒนาบ้านเมืองของเราเอง ต่อมาครับ ด้านการศึกษาและการแพทย์ เรียนกับเขา ส่วนด้านการท่องเที่ยวมันควรจะเป็นการแลกเปลี่ยนนะ ต่อมาครับ ก็จะรู้สึกเขินนิดๆ เพราะว่าความโปร่งใสมันต่างกัน ต่อมาครับ ลองให้อาจารย์ชัชชาตินั่งรถมาดูที่นครหลวงเวียงจันทน์คงจะมีเรื่องบ่นทั้งวัน ตั้งแต่เส้นทางเสาไฟระบบน้ำ ระบบคมนาคมขนส่ง ครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดที่นำมาเสนอกันในวันนี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ